การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระอู สระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือ สระอู เรามาดูตัวอย่างการแจกลูก สะกดคำสระอูกันเลยนะคะ กู คำว่า กู มาจากกอไก่ ผสมกับ สระอู สะกดว่า กอ อู อ่านว่า กู จู คำว่า จู มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอู สะกดว่า จอ อู อ่านว่า จู ดู คำว่า ดู มาจากดอเด็ก ผสมกับ สระอู สะกดว่า ดอ อู อ่านว่า ดู ตู คำว่า ตู มาจาก ตอเต่า ผสมกับ สระอู สะกดว่า ตอ อู อ่านว่า ตู บู คำว่า บู มาจาก บอใบไม้ ผสมกับ สระอู สะกดว่า บอ อู อ่านว่า บู ปู คำว่า ปู มาจาก ปอปลา ผสมกับ สระอู สะกดว่า ปอ อู อ่านว่า ปู อู คำว่า อู มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอู สะกดว่า อ อู อ่านว่า อู เรามาดูความหมายของคำที่แจกลูกสะกดคำกันนะคะ ดู คำว่าดู หมายถึง ใช้สายตามองเพื่อให้เห็น ปู คำว่า ปู หมายถึง ชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มีขาห้าคู่ คู่แรกเป็นก้าม เรากลับมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เริ่มจากคำแรก คำว่า กู คำว่า กู มาจากกอไก่ ผสมกับ สระอู สะกดว่า กอ อู อ่านว่า กู จู คำว่า จู มาจาก จอจาน ผสมกับ สระอู สะกดว่า จอ อู อ่านว่า จู ดู คำว่า ดู มาจากดอเด็ก ผสมกับ สระอู สะกดว่า ดอ อู อ่านว่า ดู ตู คำว่า ตู มาจาก ตอเต่า ประสมกับ สระอู สะกดว่า ตอ อู อ่านว่า ตู บู คำว่า บู มาจาก บอใบไม้ ประสมกับ สระอู สะกดว่า บอ อู อ่านว่า บู ปู คำว่า ปู มาจาก ปอปลา ประสมกับ สระอู สะกดว่า ปอ อู อ่านว่า ปู อู คำว่า อู มาจาก ออ่าง ประสมกับ สระอู สะกดว่า อ อู อ่านว่า อู
ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระอู งู สะกดว่า งอ อู งู ตู้ สะกดว่า ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ จูง สะกดว่า จอ อู งอ จูง หนู สะกดว่า หอ นอ อู หนู ครู สะกดว่า คอ รอ อู ครู ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำในชีวิตประจำวัน อ่านตามนะคะ ชอ อู ชู ดออูดู หออูหู ปออูปูไม้เอกปู่ สออูสูไม้โทสู้ ลออูกอลูก พออูดอพูด นออูนอนูน สออูงอสูง ซออูบอซูบ หอรออูหรู หออูหมูไม้เอกหมู่ หอมออูหมูไม้เอกหมู่ คอรออูครูไม้เอกครู ตอรออูตรูไม้เอกตรู กอรออูดอกรูด ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู ปออูปู มออามาไม้โทม้า ปูม้า หอนออูหนู นออานา หนูนา หอมออาหมา จออูจู หมาจู นออานา มออีมี งออูงู นามีงู งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา งออูงู ดออูดู ปออูปู งูดูปู ปออูปู หออาหา รออูรู ปูหารู อ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียน นะทำแบบฝึกหัดที่หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมสระอูแล้วฝึกอ่านนะคะ อย่างนี้ก็เติมสระอู นะคะ รออูปอรูป พออาพอภาพนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนเติมสระอูแล้วก็ฝึกอ่าน ส่วนข้อที่สามนะคะ ให้เติมวรรณยุกต์ไม้เอกหรือไม้โท ให้คำมีความหมายอย่างเช่น หมู่บ้านอ่ะใส่สระเอกอ่ะใส่ไม้เอกนะคะ ต่อสู้อ่ะอันนี้ใส่ไม้โท เต้าหู้ อันนี้ก็ไม้โท ชมพู่อ่ะไม้เอก ตู้ยาอ่ะอันนี้ไม้โท อู่รถอ่ะไม้เอกนะคะ ผู้ชายใช้ไม้โท ความรู้อ่ะใช้ไม้โทนะคะอ่ะแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้